สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการวัดขนาดของสกรูเกลียวปล่อยนะครับเอ่อผมจะเกริ่นนิดนึงเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของสกรูเกลียวปล่อยก่อนนะครับ ก็คือสกรูเกลียวปล่อยเนี่ยจะเป็นสกรูที่มีลักษณะเฉพาะของเกลียว ส่วนมากจะมีปลายแหลม แต่ก็จะมีบางแบบที่เป็นปลายตัด ปลายตัดหมายถึงปลายจะไม่แหลมไม่ทู่นะครับ ที่เราเรียกสกรูเกลียวปล่อยก็คือว่ามันสามารถทำงานด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องมีหัวน็อตตัวเมียมาขันคู่เพื่อล็อกมันอยู่กับชิ้นงานนะครับ โดยทั่วไปแล้วจะใช้กับพวกงานเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้อย่างนี้หรือโดยสกรูเกลียวปล่อยที่นิยมในบ้านเราผมใช้คำว่าที่นิยมนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีลักษณะหัวที่หลากหลายมากกว่านี้ แต่ว่า เอาที่นิยมในบ้านเราโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีอยู่สามแบบก็คือ หนึ่ง สกรูหัว T ที่ย่อมาจาก truss นะครับ แล้วก็สกรูหัว F ที่ย่อมาจาก flat นะครับ จะดูด้านข้างจะเห็นว่ามัน flat มันเรียบนะครับ แล้วก็ สกรูหัว P ที่แปลว่า มาจากแพนนะครับ ก็คือกระทะจะเห็นว่าหัวด้านข้างเมื่อดูแล้วจะเหมือนกับโค้งๆเหมือนกระทะอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าหัวข้อหลักของเราเลยนะครับ วิธีการวัดขนาดของสกรูเกลียวปล่อย ครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเป็นสกรูเบอร์แปดเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเบอร์สิบสอง นะครับ พวกเบอร์พวกนี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตารางให้ดู ผมจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันเลยนะครับ อย่าง สกรู ตัวนี้ นะครับ เรียกว่าสกรูเบอร์สิบ สกรูเบอร์สิบจะมีความโตของเกลียวที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร ในขณะที่ตัวนี้จะผอมกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ผอมกว่าตัวเมื่อกี้ เรียกว่าสกรูเบอร์แปด เบอร์แปดเป็นเกลียวปล่อยเบอร์แปด เมื่อวัดมาได้จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ มิลนิดๆนะครับ อยู่ประมาณ สี่ มิลนิดๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้เมื่อเราหนีบขึ้นมา ก็จะเห็นว่าได้ สี่ มิลนิดๆเหมือนกัน เท่าๆกับตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นสกรูเบอร์แปดเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ตัวนี้ นะครับ จะมีความอ้วนมากกว่านะครับ และเมื่อเราหนีบขนาดขึ้นมาจะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดหก กว่าๆก็คือตัวนี้เป็นสกรูเบอร์สิบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าที่เรียกว่าเบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์สิบ เบอร์สิบสอง เนี่ยมันมาจากความโตของเกลียวนี่เองนะครับ